วิเชษครับ เจ้าเสือใหญ่เห็นบอกว่าไฟต์ต่อไปเจอก้องศึก อันนี้ชัวร์หรือยังครับ
ก็ ก็เห็นข่าวนะครับ
อืม
ผมก็เห็นข่าวว่าบอกว่าก็เจอกับคู่เมื่อคืนระหว่าง
อ่า
ก้องศึกกับไผ่แดงใครชนะนะครับก็
อ่า ครับ
ก็ยังไงก็ได้ครับเพราะในเวทนี้ก็ดูแล้วก็มี หลาย
หลายคน
หลายตัวอยู่หลายคนนะครับที่ที่ต่อยได้ทั้งนั้นนะครับเห็นเมื่อคืนก็มี
อ่า อ่า
เจ้าเพชรทองหล่อ
อ่าอ่า
ก็ก็ฟอร์มดีก็ถือว่าก็
ครับ
ก็ดีก้องศึกก็ชนะก็ในเวทนี้น่าจะมีหลายคนครับที่ที่น่าจะต้องได้เจอต้องได้พบเรื่อยก็แล้วแต่โปรโมเตอร์คนคนจัดนะ
อืม อ่า อ่า ก็พร้อมให้ขึ้นรายการได้เลย
ต้องก็ต้องพร้อมแล้วก็ต้องสู้หมดทุกตัวครับถ้าเกิดอยากชนะก็
อ่า
ก็ต้องสู้หมดครับ
เป็นไงพี่ถนนเส้นนี้ถนนเส้นวันลุมพินีคิดว่าเหมาะกับเจ้าเสือใหญ่หรือเปล่า
ก็ดีครับก็เพลิดเพลินดีในเรื่องของการออกอาวุธนะครับแล้วก็
<laughs> เออ
เราก็ต่อยในลักษณะสามยกมานานแล้วจริง
อืมครับ
ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าปีแล้วเราต่อยมาตลอดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ในเรื่องของ
อ่า ครับ
ได้เห็นอะไรในเมืองไทยมากนะพอได้มาต่อยในลักษณะของวันแล้วก็เป็นนวมเล็กเนี่ยมันก็ยิ่งดีไปกันใหญ่เพราะ
อ่า อ่า อ่า
เราก็เชื่อมั่นในอาวุธของเราว่าหนักแรงแล้วก็เร็วนะครับนั้นใครโดนก็ไม่ได้นะครับเราก็ยังมั่นใจในตรงจุดนี้นะครับก็ก็ก็ดีครับก็ถือว่าเดินมาถูกทางในส่วนของเจ้าเสือใหญ่นะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของความทนทานความแข็งแกร่งอีกหน่อยเพราะว่าก็ถือว่าก็ยัง
อืม อ่าอ่า ครับ อ่า อ่า ครับ อืม อืม
กระดูกมวยก็ไม่ไม่เยอะมากนะครับไม่ไม่เยอะมากนะก็ต้องพัฒนาระบบร่างกาย
อืม อืม อืม
ความทนทานอีกนิดนึงก็ก็น่าจะดี
ครับ แต่ค่ายพี่เนี่ยก็ยังเจตนารมณ์เดิมคือศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องมาเต็ม
อ๋อถูกต้องครับเมื่อคืนซาเวียก็มีเข่าลอยอยู่นะก็แสดงให้เห็นว่า
อืม อืม อืม
จังหวะที่โดนก็คือโดนนะเราก็เราก็ทำกันมาตลอดเพราะว่าเราก็ไม่ได้ จะมีหมัดหรือหมัดอย่างเดียวเตะก็เตะอย่างเดียวเข่าก็เข่าอย่างเดียวไม่มีฮะเราต้องสามารถที่จะนำตรงนี้ออกมาใช้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องแฟนมวยได้เห็นแล้วก็ทั่วโลกได้รับรู้ในเรื่องของแม่ไม้อาวุธมวยไทยครับ
อืม ครับ อืม อืม เจ้าเสือใหญ่นี่มองถึงวันใหญ่เลยไหมครับ
ถูกต้องครับตอนนี้ก็มองถึงถึงตรงจุดนั้นนะครับของน้องมันว่าหนึ่งเด็กก็มีความตั้งใจสองก็คือคิดว่ามีพรสวรรค์ในเรื่องของเหล่านี้มากมายดังนั้นถ้าเกิดเพิ่มพรแสวงแล้วก็เพิ่มวินัยที่ดีนะครับเข้มข้นอีกหน่อยก็คิดว่า
ครับ อืม ครับ อ่า อ่า
ปีสองปีนี้อาจจะมาทดแทนรุ่นพี่ในวงการมวยไทยได้เป็นอย่างดีครับก็จะเป็นรุ่นต่อไปนะครับที่ที่คิดว่าก็มาทดแทนกันรุ่นรุ่นต่อรุ่นของของนักมวยไทยให้ได้ครับ
อ่า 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 โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ